สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำข้อสอบนะครับ การสร้างข้อสอบแบบจับเวลานะครับ โดยการใช้ Google Form แล้วก็ติดตั้งปลั๊กอิน เพิ่มเติมในการที่จะช่วยจับเวลาในขณะที่ทำการสอบไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำข้อสอบนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เตรียมข้อสอบของท่านเอาไว้ก่อนนะครับ โดยเปิดข้อสอบที่ท่านได้ทำไว้แล้วนั้นนะครับ เปิดขึ้นมาไว้ก่อนนะครับ เมื่อท่านนั้นได้เปิดแบบทดสอบนะครับ ได้เปิดข้อสอบที่ท่านได้ออกแบบไว้แล้วนะครับ ก็คือ ที่เป็นเอกสาร Word นะครับ คราวนี้นะครับ ท่านก็จะมาล็อกอินนะครับ เข้าใช้งาน Gmail นะครับ ใช้อีเมลธรรมดานะครับ ที่จะล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ เมื่อล็อกอินผ่านแล้วนะครับ เราก็จะมาที่ จุด 9 จุดด้านบนนี้นะครับ แล้วเลือก Drive นะครับลำดับแรกนะครับ เมื่อท่านมาเจอในหน้านี้แล้วนะครับ ท่านจะมาเจอในหน้านี้ลำดับแรกก็คือให้ท่านนั้นได้สร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บ นะครับสำหรับเก็บงานเหมือนกับสร้างโฟลเดอร์เก็บงานของท่านเองนะครับ แต่ในนี้เราจะสร้างไว้ใน Drive อันนี้นะครับ คลิกที่ My นะครับ แล้วเลือกโฟลเดอร์นะครับ ก็คือเราจะสร้างโฟลเดอร์เก็บ ข้อสอบของเรานั่นเองนะครับ คลิกโฟลเดอร์ ต่อไปคือเราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับเมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ เราก็ คลิกสร้างนะครับ เมื่อสร้างแล้วนะครับ เราก็เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไป ตรงนี้เราจะสร้างโฟลเดอร์อีกทีนะครับ ก็คือเราจะแยกเป็นรายวิชานะครับ เป็นรายวิชาเป็นระดับชั้นนะฮะ เราก็สร้างโฟลเดอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อแล้วเราก็คลิกสร้างครับ เอาละครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ผม จะสร้างไว้แค่ 1 ชั้นก่อนนะครับ 1 วิชานะครับ คราวนี้เมื่อเราสร้างแล้วนะครับ เราก็เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ของม.1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้ Google Form นะครับ เราจะใช้ Google Form ในการสร้างข้อสอบ โดยการสร้างข้อสอบนะครับ เราจะสร้างแบบ ข้อสอบทั่วไปนะครับ เราเลือกใหม่นะครับ เราเลือก Google Form เราจะสร้างด้วยกัน 4 ส่วนนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ คือ นะฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้ เราก็ตั้งชื่อไปเลยนะครับ ตั้งชื่อว่าแบบทดสอบกลางภาคนะครับ เราใช้ชื่อวิชาใช้ชื่อเต็มไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พอเราพิมพ์นะครับ พิมพ์หัวข้อเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปกำหนดให้มันเป็นข้อสอบนะครับกำหนดให้มันเป็นข้อสอบ ซึ่งตอนนี้มันยังเป็นฟอร์มอยู่ มันยังไม่ได้เป็นแบบทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมากำหนดนะครับ คลิกตรงฟันเฟืองตรงนี้ครับ คลิกมาปุ๊บนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่าขึ้นมานะครับ กลับมาดูที่แบบ เรามาดูในส่วนของแท็บแบบทดสอบนะครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมาครับ ให้มันกลายเป็นแบบทดสอบนะ ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเราทำเป็นข้อสอบที่สอบจริงนะครับ เราจะไม่มีการแสดงค่าคะแนน ไม่แสดงคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่แสดงคำถามที่ผิดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กลับมาที่ทั่วไปนะครับ นักเรียน 1 คนนั้นสามารถสอบได้เพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็ติ๊กช่องนี้ลงไป นะ เรียบร้อยนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ งานนำเสนอนะครับ งานนำเสนอนี้นะครับ จะให้มันแสดงแท็บความคืบหน้าก็ได้ หรือไม่แสดงก็ได้ แต่ตรงนี้นะครับ เราให้เลือกแบบ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามอันนี้มาดูข้อความยืนยันนะครับ เรามาดูข้อความยืนยัน ตรงนี้เราจะพิมพ์เป็นข้อความในแบบของเราก็ได้นะครับอันนี้ผมจะพิมพ์ข้อความในความแจ้งนะครับว่านักเรียนนั้นได้ทำการสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โปรดรอการ ประกาศผล จากโรงเรียนโปรดรอการประกาศผลจากโรงเรียนโอเคเรียบร้อยนะครับ เช็ค ว่า เราติ๊ก หมดหรือยังนะครับโอเคถ้าหมดแล้วเรากดบันทึกนะครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็นข้อสอบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาสร้างในส่วนของการกรอกรหัสเพื่อที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับ การกรอกรหัสเพื่อที่จะไปทำ แบบทดสอบนะครับ เราคลิกเพิ่มคำถามนะครับ พอเพิ่มคำถามมาเนี่ย จากหลายตัวเลือกตรงนี้ครับ ให้เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ ให้เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของคำถามตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้อแนะนำนะครับ หรือว่า คำชี้แจง นะครับ เป็นคำตอบสั้นๆเนาะทีนี้ต้องขอ ชี้แจงก่อนนะครับว่า ต่อไปเราจะทำการ เราจะให้นักเรียนกรอกรหัสถามว่ารหัสได้จากไหนนะครับ รหัสเนี่ยได้จากครูประจำวิชานะครับ ที่จะเป็นคนแจ้งนักเรียนนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้กรอกลงในฟอร์มนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพิมพ์คำชี้แจงไว้ก่อนเลยนะครับ กรุณากรอกรหัสเพื่อเข้าสอบนะครับ ซึ่งรหัสเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะออกในขั้นตอนต่อไปนะครับ คราวนี้ นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตจุด 3 จุดตรงนี้ครับ นะคลิกลงไปแล้วก็เลือกการตรวจสอบการตอบกลับ นะฮะการตรวจสอบการตอบกลับตรงนี้ นะ ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ เป็นการกำหนดรหัสนะครับเอาละครับ ในส่วนของตัวเลขตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราจะกำหนดรหัสว่าให้มันเป็นตัวเลข ให้มันเป็นข้อความ ให้มันเป็นข้อความยาวหรือให้มันเป็นนิพจน์นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แบบง่ายๆที่สุดก็คือ ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะครับ เราเลือกตัวเลขแต่ว่าผมขออนุญาตเลือกนิพจน์ทั่วไปนะครับ จะได้คละทั้งตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนะครับ เลือกนิพจน์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เลือกรูปแบบนะครับ รูปแบบตัวนี้คือรหัสที่เราจะต้องพิมพ์ลงไปนะครับ อันนี้คือรหัสนะครับ SU1234 นะครับก็คือรหัสลงไปหลังจากนั้นเราจะให้มันตรวจสอบนะครับ นักเรียนจะพิมพ์ข้อความในช่องของคำตอบสั้นๆนี้ เพื่อตรวจสอบว่า ข้อความที่นักเรียนพิมพ์ลงไปนั้นตรงหรือไม่นะครับ เรามาคลิกเลือกตรงนี้ ให้ ตรงกับที่เราจะให้เด็กลงไปนะครับ รหัสชุดนี้นะครับ เด็กทุกคนจะได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัว ยืนยันเพื่อที่จะไปเข้าสู่การทำแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นข้อความแสดงความผิดพลาดนะครับ แสดงข้อผิดพลาดในกรณีที่ นักเรียนนั้นพิมพ์รหัสผิด หรือว่าใส่รหัสไม่ตรงกับรหัสที่เรากำหนดไว้นะครับ นี้คุณครูจะเอาตามนี้ก็ได้ หรือจะแก้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ให้ดูว่าเราจะใช้ข้อความแบบไหนได้บ้างนะครับ เช่น แจ้งว่าข้อมูล ไม่ ถูกต้อง นะครับ โปรดกรอก ข้อมูล อีกครั้ง นะครับ แก้ไขข้อความนะครับ ข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดกรอกข้อมูลอีกครั้งนะครับเราก็คลิกจำเป็นนะครับนักเรียนจะต้อง ตอบส่วนนี้ต่อไปนะครับ อันนี้คือส่วนแรกเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเพิ่มในส่วนที่2นะครับ คือคลิกเพิ่มส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่2 ส่วนนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของนักเรียนที่จะต้อง กรอกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนลงไปนะครับ ก็พิมพ์ลงไปเลยว่ากรอก ข้อมูล นักเรียนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนข้อมูลนักเรียนนั้นเราจะให้อะไรบ้างนะครับ เลขประจำตัวนะครับ มีความจำเป็นมากนะครับ 1 เลขประจำตัว นะครับ ซึ่งมีความจำเป็นมาก นะครับ ถามว่าจำเป็นยังไงนะครับ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้ว ถ้าไม่ใส่เลขประจำตัวเนี่ย นะ ข้อสอบเนี่ย มันจะ เวลาเราจะเอาผลคะแนนไปเนี่ย มันจะคละกันนะครับ แต่เนี้ยเราสามารถเรียงให้มัน รันตามเลขประจำตัวได้นะครับ อันนี้คือเลขประจำตัวก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม ในส่วนของคำถามแล้วก็เลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ คำตอบสั้นๆก็จะเป็น เลข ประจำตัว นักเรียนนะครับ เลขประจำตัวนักเรียน คลิกจำเป็นนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็เราคลิกทำซ้ำนะครับ เราไม่ต้องเพิ่มใหม่ คลิกทำสำเนาหรือทำซ้ำนะครับ เลขประจำตัวแล้วก็ชื่อ นามสกุล นะครับ ชื่อนามสกุล ต่อมานะครับ ระดับชั้น ครับ ระดับชั้นที่กำลังเรียนอยู่ ครับตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น คำตอบสั้นเช่นเดียวกันนะครับจำเป็น ครับโอเค แค่นี้นะครับ ในส่วนที่2นะครับ ในส่วนที่2นะครับ มีเพียง 3 ส่วนแค่นี้นะครับ ที่เราจะต้องออกแบบต่อมานะครับ เราจะไปเพิ่มในส่วนที่3นะครับ ในส่วนที่3 ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของข้อสอบแล้วนะครับ นะจะเป็นในส่วนของข้อสอบแล้ว ทีนี้ นะครับ หัวมันเนี่ยนะครับ ในส่วนของหัวข้อสอบเราจะไปดูจากข้อสอบของเรานะครับ เราจะไปดูจากข้อสอบของเราเลยนะครับ ก็ คัดลอกตัวนี้มาเลยครับ แล้วก็ เอามาวาง นะครับ เราจะใช้แบบนี้ทุกชุดนะครับ เราใช้แบบนี้เหมือนกันทุกชุด แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงส่วนแรกนะครับ ส่วนของส่วนแรกนะครับ พอเราวางแล้วนะครับเราวางแล้วเราจะไปเพิ่มส่วนเราจะไปเพิ่มข้อคำถามนะครับ พอเราวางแล้วเราจะไปเพิ่มข้อคำถามเนาะ อันนี้คือคำถามตัวแรกนะครับ ตอนนี้ นะ เราคลิกเฉลยคำตอบก่อน ให้คะแนนก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เสร็จสิ้นตอบคำถามนะครับ สมมุติว่าข้อสอบเรามีทั้งหมด 40 ข้อเนี่ยเราจะทำสำเนาไว้ สัก 40 ชุดก็ได้นะครับ นะเพราะอะไร เพราะว่าทำไมถึงทำสำเนา เพราะว่า รูปแบบเนี่ยมันเหมือนกันครับ รูปแบบของข้อสอบเนี่ยมันเหมือนกัน ดังนั้น เราก็จะไม่ต้องมาทำ ขั้นตอนซ้ำๆนะกำหนดค่าซ้ำๆอย่างนี้นะครับ เราก็ทำแค่ ครั้งเดียวแล้วก็ทำสำเนาไปให้ครบทั้ง 40 ข้อเลยนะครับอันนี้เรามาดูตัวอย่างข้อแรกนะครับ เราจะทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกไปเลย โดยที่ เราจะไม่เอาข้อไปนะครับ เราจะไม่เอาข้อ เราจะไม่เอากขคไป เราจะเอาเฉพาะข้อความของแต่ละข้อในนั้นไป เพราะว่าอะไรนะครับ ข้อสอบมันจะสลับกันอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเอาเฉพาะเนื้อหาของข้อสอบไปนะครับ อย่างผมคัดลอกเอาเฉพาะ โจทย์ไปนะครับ ไม่เอาตัวเลข ผมก็จะวางตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้ ส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะคัดลอกไปทั้งหมดเลยนะครับ เราจะคัดลอกไปทั้งหมด แล้วก็ มาวาง คราวนี้ เราจะลบก็ได้นะครับ เราจะลบก็ได้นะ ถ้าขยันลบนะหรือว่าท่านจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ท่าน เมื่อเราวางเสร็จแล้วเราจะมาทำเฉลยนะครับ คลิกที่เฉลยคำตอบนะครับ เอาละ เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลย โอเคนะครับ สมมุติว่าผมเลือกข้อนี้นะครับ นะผมเลือกข้อนี้ เป็นข้อที่ถูก หลังจากนั้นก็คือคลิกเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำในส่วนที่4นะครับ ในส่วนที่4นะ ไม่ใช่ครับย้อนกลับไป นะครับ ตอนนี้เราทำได้3ส่วนแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำในส่วนที่4 ส่วนที่4คือส่วนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ แค่ทำไว้เฉยๆเดี๋ยวจะบอกว่า มันเป็นยังไง ทำไมต้องทำส่วนที่4เพิ่มเติมนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการทำข้อสอบนะครับ ก็คือ ลักษณะนี้ครับในการทำข้อสอบ ต่อไปเราจะทำ ในส่วนของการจับเวลานะครับ ในส่วนของการจับเวลาของข้อสอบนะครับ ทีนี้ในส่วนของการจับเวลานะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้อง ติดตั้งส่วนเสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ Form Timer นะครับ Form Timer ที่เราจะติดตั้งลงไป เพื่อที่จะให้มันตัวกำหนดว่ามันจะต้องจับเวลาตามที่เรากำหนดนะครับ เบื้องต้นนะ เบื้องต้นคุณครูเนี่ยสังเกตปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้ คลิกมาเลยครับ แล้วก็เลือกส่วนเสริมนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้มันดาวน์โหลดขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนของส่วนเสริมที่เราจะติดตั้งลงไปนะครับ เราจะค้นหาจากในหน้านี้เลยนะครับ เรียกว่า เป็น Form Timer นะครับ พอเราพิมพ์ฟอร์มนะครับ TI นะเนี่ยในส่วนนี้นะครับ Form Timer มันขึ้นมาแล้วครับ เราก็คลิกเลย นะครับ Form Timer คือตัวไหนนะครับ คือตัวนี้นะครับ เนี่ยที่เป็น G นะครับ G clock เนี่ย นะ คลิกไปเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ทีนี้ นะ เราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ทำการติดตั้งตามขั้นตอนนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกอีเมล นะเพื่อที่จะเข้าไป ยืนยันในการติดตั้งนะครับหลังจากนั้นก็อนุญาต นะ ติดตั้งแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเค ถือว่าการติดตั้งนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับ เราจะทราบได้ยังไงว่าการติดตั้งส่วนเสริมของเรานั้นมันเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ที่เป็นจิ๊กซอว์นะครับ มุมบนตรงนี้นะครับ เรียกว่าส่วนเสริมนะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้าไปดูแล้ว ปรากฏว่า Form Timer ตรงนี้นะครับ มีมาแล้วนะครับ Form Timer ตรงนี้มีมาแล้ว คลิกเลยครับ นะพอคลิกมาปุ๊บจะเห็นหน้าต่างเล็กๆ ตรงนี้ครับ เรา เลือก config นะครับ คลิก config รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเห็นหน้าต่างเล็กๆนะครับ มุมล่างด้านขวานะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เราต้องไป กำหนดค่า นะครับ เลือก enable ตรงนี้นะครับ นะ ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปรอให้มัน ดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งครับ โอเค ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราคลิกแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่า re นะ enable นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราคลิกที่ continue to form timer นะครับ คลิกไปเลย ก็จะมาเจอหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ คราวนี้เขาให้เราล็อกอิน นะครับ แล้วก็คลิกที่ Google ตรงนี้ครับ รอสักครู่นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่า นะครับ ในหน้าฟอร์มอันนี้เนี่ย จะเป็นแบบทดสอบที่เราเพิ่งทำมานะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้ นะ ทีนี้ ถ้าเรามีแบบทดสอบหลายชุด มันก็จะแสดงให้เราเห็นทั้งหมดเลยครับที่เราสร้างนะครับ คราวนี้เราจะมาแก้ไข ในส่วนของการจับเวลา ในส่วนของข้อความที่แจ้งเตือน และอื่นๆยังไงนะครับ คราวนี้ดูข้อสอบชุดแรกนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ นะครับ หน้าต่างนี้ก็จะมาแล้วนะครับ เลือกที่ Setup นะครับ เลือกที่ Setup Test Config นะครับ Welcome Page Config นะครับ เราเปิดมาให้หมดเลย นะครับ เปิดมาให้หมดเลยตรงนี้เดี๋ยวจะบอกทีละส่วนนะครับ Test Config ตรงนี้นะครับ คือเวลา นะครับ เวลาที่จะให้ทำข้อสอบนะครับ เราดูได้จากตารางสอบนะครับ ที่โรงเรียนนั้นกำหนดออกมาแล้วนะครับ นะของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงผมก็ใส่ 60 นาทีไปนะครับ สังเกตที่แท็บสีชมพูเล็กๆตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า สังเกตที่แท็บสีชมพูตรงนี้นะครับ continue after time out คือหมายความว่า หลังจากหมดเวลาแล้วเนี่ยนักเรียน จะเข้ามาทำข้อสอบได้อีกไหมนะครับ ให้เราปิดนะครับ ให้เป็นสีเทานะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ timer control นะครับ เปิดออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ส่วนของโลโก้นะครับ เราต้องติดตั้ง ส่วนเสริมเพิ่มเติมคือ your logo นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้นะครับก็ปล่อยมันไปเลย ไม่ต้องไปติดตั้งมันครับ ก็ปล่อยไปเลย นะครับ ส่วนนี้คือส่วนข้อความก่อนที่จะเข้าสู่แบบทดสอบที่นักเรียนจะต้องไปทำนะครับ เราก็ แก้ไขเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นคำชี้แจงว่านี่คือการประเมินตามกำหนดเวลาออนไลน์นะครับ อย่าแชร์ลิงก์นี้ให้ผู้อื่นนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ให้ติดต่อ ครูผู้สอนนะครับ ดีที่สุดแล้วก็เอาตามนี้นะครับ ใครที่สามารถ ใช้ข้อความอื่นนะครับ ใครที่จะใช้ข้อความอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับ background นะครับ นี่แล้วแต่จะกำหนดนะครับ ผมขอเอาสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ส่วนข้อความก็เอาแบบนี้ครับ หลังจากนี้นะครับก็คือ save นะครับ โอเค เมื่อเซฟเรียบร้อยนะครับ เราจะเอาไปใช้ยังไงครับนะครับ เราจะทดสอบดูก่อนนะครับ เป็นลำดับแรกก็คือ test link ครับ ตรงนี้ นะคือ test link แต่ว่าก่อนที่เราจะไป test link นะครับ ขอแนะนำก่อนนะครับ กลับมาดูที่แบบทดสอบของเราครับ นะกลับมาดูที่แบบทดสอบที่เป็น ฟอร์มของเรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ในส่วนที่ 4 นะครับ เมื่อกี้ มันไม่มีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ มันไม่มีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ นะ มันไม่มีข้อความนี้ขึ้นมา ข้อความนี้คืออะไร ข้อความนี้นะครับ คือปกติเนี่ย ไอ้ฟอร์ม timer ตัวนี้ จะกำหนด ให้เรานั้นสามารถใช้ได้แค่ ครั้งละ 50 คือ 50 ลิงก์ ต่อเดือน นะครับ ครั้งละ 50 ลิงก์ต่อเดือนเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราส่งข้อสอบไป 1 ชุด นะก็ส่งข้อสอบไปให้เด็กทำแล้ว เมื่อเด็กทำครบ 50 คน คือไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะครับ ทีนี้ ข้อความนี้มันจะเป็นตัวนับ นะครับ ไอ้ส่วนนี้มันจะเป็นตัวนับว่านักเรียนได้ทำกี่ครั้งแล้วนะครับ นักเรียนได้ทำกี่ครั้งแล้ว พอเด็กเข้า 10 ครั้งนะมันจะต้องผ่านตัวเนี้ย 10 ครั้งก็คือนับละ มันเป็นตัวนับนะครับ เป็นตัวนับคราวนี้ เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่คิดว่าไม่จำเป็น นะครับ ส่วนนี้นะครับ พอเด็กทำข้อสอบเสร็จปุ๊บ ต่อจากส่วนที่ 3 นะครับ ต่อจากส่วนที่ 3ปุ๊บ มันจะมาส่วนที่ 4 เลย แต่เราไม่ให้มันมาส่วนที่ 4 นะ เราจะให้ ส่งฟอร์มทันที เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กทำข้อสอบเนี่ย จะไม่มาส่วนที่ 4 ละ มันจะมาถึงแค่ส่วนที่ 3 แล้วก็ส่งข้อสอบเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไร นะ บังเอิญ นะ ส่วนนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย นะโอเค อันนี้คือ อธิบายนะครับว่า ไม่ใช่ของฟรีนะ แต่เราก็สามารถ โกง <laughs> ใช้วิธีการโกงได้นะครับใช้วิธีการโกงได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวนับจำนวนนะครับ นับแต้ม พูดง่ายว่านับแต้ม คุณทำข้อสอบได้ กี่ชุดแล้ว ถ้าเต็ม 50 คุณไม่มีสิทธิ์ทำอีกแล้ว จะทำได้อีกครั้งก็คือเดือนต่อไป นะโอเคนะครับ อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่เราจะไป test นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ Form Timer นะครับ เราจะไป test ลิงก์กันนะครับ ก็ test เลยนะครับนะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่ง นะครับ เวลาที่ เราจะ เอาข้อสอบไปให้นักเรียนทำนะครับ เราจะไม่เอาจากนี้นะครับ เราจะไม่เอาลิงก์จากที่นี่ไปนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการส่ง แล้วเลือก URL แล้วก็คัดลอกตัวนี้ไปนะครับ เพราะนั่นคือ ไม่ได้มีการจับเวลา มันก็เป็นแค่ฟอร์มธรรมดา ทีนี้ เราจะต้องเอามาจาก Form Timer เท่านั้นครับ นะเอามาจาก Form Timer เท่านั้น แล้วก็เลือก Test Link นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็ เราจะต้อง ล็อกอินนะครับ เราจะต้องล็อกอินโดยใช้ อีเมลนะครับเลือก sign in นะครับ with Google นะครับ เมื่อกี้เนี่ย เราใช้อีเมลตัวนี้เลย นะอันนี้คือ การแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่เหลืออยู่เท่าไหร่ นะ เวลาที่เหลืออยู่เท่าไหร่ก็ คำเตือนต่างๆนะครับ คราวนี้ นะครับ test ดูนะ <laughs> เมื่อกี้ ผมไปกำหนด นะผมไปกำหนดเวลาในการเปิดข้อสอบ เพราะฉะนั้นทำยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม จะกลับไปแก้ก่อนเพื่อให้มันใช้งานได้นะ ครับอันนี้ก็เป็น วันนี้แหละโอเค save นะครับ save แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมกำหนดไว้เป็นวันที่18นะผมกำหนดไว้เป็นวันที่17หรือ18ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ผมแก้แล้วครับเป็นวันที่16นะแล้วก็เอาลิงก์ไป test ใหม่นะครับ ก็จะมาในหน้านี้นะครับเวลาที่กำหนดไว้เมื่อกี้เป็น10นาทีนะผมเปลี่ยนเป็น10นาทีนะครับวิชาอะไรของม.ไหนนี่คือเป็นคำเตือนนะครับ พออ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลือก get start นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเด็กจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ พอเด็กเข้ามาเนี่ย เมื่อคลิกที่ลิงก์เมื่อคลิกลิงก์แล้วนะครับเด็กก็จะ ล็อกอินโดยใช้อีเมลแล้วก็มาเจอหน้านี้นะครับ รหัสที่เราตั้งไปตอนแรกนะครับ นะ คราวนี้ เด็กจะต้องใส่รหัสให้ถูกนะครับถ้าใส่ไม่ถูกนะ แล้วกดถัดไปเนี่ยนะข้อความที่เราพิมพ์ไว้เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนมานะครับคราวนี้ ใส่รหัสไปครับ su 1234ถัดไป ครับเราก็เทสเลยนะครับ นะม.6 โอเค ใส่เรียบร้อยปุ๊บคลิกถัดไป นะครับ นะนี่คือตัวอย่างข้อสอบนะครับที่ผมออกแบบไว้ให้ดูแค่นี้นะครับอันนี้คือในส่วนด้านบนนะครับคือเวลาเนาะเวลาที่มันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามให้นักเรียนสังเกตด้วยว่า เวลาน่ะนับถอยหลังเรื่อยๆนะครับเวลาทำข้อสอบ นะโอเคนะครับ ลองทำดูอันนี้ผมคลิกให้หมดเลย นะ คลิกให้หมดเรียบร้อยนะครับก็คือ ส่ง นะเรียบร้อยนะครับ ก็ถาม พอถึงหน้านี้นะครับ นะมันก็จะแจ้งว่านักเรียนได้ทำการสอบเรียบร้อยแล้วโปรดรอการประกาศผลจากโรงเรียน ถือว่านักเรียนนั้นได้ทำข้อสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นะถือว่านักเรียนนั้นได้ทำข้อสอบเสร็จสิ้นแล้ว นะอันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างนะ นี่คือเรียบร้อยนะครับเรามาดูที่ฟอร์มนะครับคลิกที่ฟอร์ม นะคลิกส่วนนี้นะ คลิกวิชาของเรานะครับ ทีนี้ผม อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่ว่ามันมีการกำหนดลิงก์นะครับกำหนดลิงก์สำหรับผู้ใช้นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับดูสกอร์นะครับสกอร์ตรงนี้จะเป็น0นะนั่นแปลว่า นะนั่นแปลว่า การทำข้อสอบเนี่ย ยังเป็นศูนย์อยู่ ยังไม่มีการทำ นะเพราะอะไรครับ เพราะว่า เรามากำหนดตรงนี้ครับ เรามากำหนดตรงนี้ไม่ให้ ส่วนที่3เนี่ยมันมาถึงส่วนที่ 4 เราลัดให้มันส่งฟอร์มก่อนเลย โดยที่มันไม่ต้องผ่านส่วนที่ 4 ถ้ามันผ่านส่วนที่ 4 เมื่อไหร่ปุ๊บ สกอร์ตรงนี้จะเป็น 1 ทันที นะก็นั่นแปลว่า 50 ของเราเนี่ยจะเหลือ 49 แล้ว อันนี้อธิบาย ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ คราวนี้เราจะมาเช็ควิธีการเช็คอีกครั้งเช็คอีกวิธีหนึ่งก็คือ คลิกตรงรูปนะครับ รูปภาพของเราเนี่ยนะครับ เราก็เลือก View Usage นะครับ เพื่อจะดูว่า มีเท่าไหร่เห็นไหมเขาบอกว่า สามารถ test ได้แค่ 50 test นะครับ แต่ว่าเรา test ไปเมื่อกี้ 1 ครั้งแล้วปกติมันจะต้องเป็น 49 แต่นี่ยังเป็น 0 อยู่ นะครับ นี่ก็คือพูดให้ฟังนะครับพูดให้ฟังเฉยต่อไปเมื่อนักเรียนสอบแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนสอบแล้วเนาะ เราจะมาดูผลการสอบยังไงนะครับ เราจะมาดูที่ฟอร์มของเรานะครับ นะเราจะมาดูที่ฟอร์มของเรา ดูในส่วนของการตอบกลับครับ นะ แล้วเลือกตรงนี้ครับ สร้าง spreadsheet ไอคอนสีเขียวเนี่ยครับ นะสร้าง spreadsheet ใหม่แล้วคลิกสร้างเลย โอเคนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรครับ ไม่ต้องไปดูอะไรเลย คราวนี้เราจะมาดูนะครับ ถ้านักเรียนทำแบบทดสอบ เราก็จะเห็นรายชื่อนักเรียนตรงนี้ครับ แล้วคราวนี้ ข้อมูลนักเรียนอ่ะ มันกระจายมันไม่ได้เรียงกัน ตามเลขประจำตัวนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมว่าจะต้องให้นักเรียนลงเลขประจำตัวให้ได้ ทุกคนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เรียงข้อมูล นะจากเลขประจำตัว แล้วเราจะเอาข้อมูลพวกนี้ ไปใส่ใน แบบรายงานในปพ.5 ของเราอีกครั้งหนึ่งครับจะได้สะดวกนะครับ เรามาดูในช่องเลขประจำตัวครับ นะคลิกแท็บตรงนี้ครับ แล้วเลือกจัดเรียงแผ่นงานเนาะเลือกจัดเรียงแผ่นงานจากกถึงฮมันก็จะเรียงตามเลขครับ เรียงตามเลขประจำตัวของเราจากค่าน้อยไปค่ามาก นะครับ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คุณครูก็เอาคะแนนไป ลงในแบบฟอร์มของคุณครูนะครับ ก็ถือว่าการทำแบบทดสอบนะครับ ทั้งวิธี จากปกติจาก Google Form แล้วก็การใช้ Form Timer นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ขอให้คุณครูได้ทำการศึกษานะครับ ถ้าส่วนไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ